อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกเช่นเคยนะกับผมและ WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ โอ้โห ขอจอดรถตรงนี้เลย เมื่อกี้ผมรับผู้โดยสารมานะครับจากวันนี้สามเคส เคสแรกแต่เช้าเลยนะผมไปสุวรรณภูมิไปส่งคนบังคลาเทศ ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิจากนั้นก็ได้รับออเดอร์ที่สองนะครับไปรับแถว เอ่อ แถว อะไรวะรามคำแหงนะ รามคำแหงเสร็จนู่นน่ะไปส่งนี่ศาลายา ศาลายาที่มหิดลศาลายา เสร็จแล้วยังไงเพื่อนๆผมก็จะออกมาก็จะไปหาเพื่อน เสร็จ ได้ออเดอร์อีกออเดอร์หนึ่งจากตรงนั้นน่ะแถวศาลายานะเขาเรียกซอย สหพรนะผมเคยวิ่ง ไลน์แมนแถวนั้นตลอดที่เรารู้ ก็มันรู้สึกเอออบอุ่นนะ ได้งานนี่มาส่งนี่มหาวิทยาลัยเนี่ยสวนสุนันทานะเฮ้ยผมก็งงเฮ้ยสวนสุนันทาที่นี่ก็มีด้วยเหรอผมเพิ่งเห็นนะเออเดี๋ยวลงรูปไว้ให้ดู แล้วขับมาจอดก็จอดข้างในก่อน เพื่อนฟังเสียงนี้นะ ได้ยินไหมดังมากเลยนะ เสียงพวกจักจั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โหเป็นอะไรที่แบบเออแบบ คือจากเมื่อเช้าที่เราแบบ เออหัวเสียมากเลยนะรถติดก็แบบเราเครียดอะแบบ พอมาตรงนี้ปั๊บ หยุดต้องหยุดจอดเลยนะตอนแรกผมจอดอยู่มหาลัยกันนะ อยู่ใต้ต้นไม้อะไรเงี้ยเสร็จแล้วลมก็เย็นๆขับออกมาตรงนี้ปั๊บ โอเคโอ้โหเลยเลยหน้ามอมานะครั้งนี้จะเป็นมอสุนันทาอยู่ด้านนี้นะ เออเสร็จมันได้บรรยากาศของลมแล้วก็ เสียงจักจั่นด้านนู้นน่ะ แล้วก็ลมโชยๆนะตอนนี้มันสิบโมงกว่าแล้วนะแดดก็ค่อยๆค่อนข้างมาแล้วแหละเออบรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆเหมือนกับฟ้าหลังกันฟ้ากับเหวเลยอ่ะ คือมันบรรยากาศแบบทำให้ผมเออว่ะ ผ่อนคลาย เนี่ย ผมจะปิด อ่าไฟกระพริบรถมันจะมีเสียงเนี้ยฟังเลย ชอบแนวที่ผมชอบมากเลยแล้วด้านซ้ายมือด้านนี้เขาแบบเขาขายต้นไม้หรืออย่างต้นไม้เตรียมไม่ขายเป็นต้นใหญ่ๆนะเพื่อนไม่รู้ต้นอะไรก็ไม่รู้สารพัดต้นเลยคือเอาไปลงตามหมู่บ้านที่แบบเป็นต้นใหญ่ๆเลยเป็นทรงต้นแต่เพื่อนดูนะ ไม่รู้จะได้เห็น เนี่ยเพื่อนมาเห็นไหม ต้นไม้เต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยเห็นปะ เขาเอาไว้ขายเนาะ เอาไปลงแบบตามหมู่บ้านเลยทีเดียวอะเออเนี่ยเพื่อนชมนะบรรยากาศนะ เนี่ยทำไมผมถึงต้องจอดรถตรงนี้ แล้วลมมันแบบชิลมากเลยว่ะ เนี่ย เห็นไหม ข้างหน้าคือมหาลัยสวนสุนันทาราชภัฏสวนสุนันทาอยู่ด้านนู้นนะครับ เออแล้วก็มันเป็นท้องทุ่งนะเป็นเป็นสวนเป็นอะไรประมาณเนี่ยนะโอ้ แจ๋วจริงว่ะนะเดี๋ยวงี้เดี๋ยวผมจะลองขับไปนะให้ดูทางเป็นยังไงแล้วกันเมื่อกี้เสียดายผมไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายจากตรงนู้นมานะ ออกจากมหาลัยมาเป็นยังไงนะแต่ว่าวันนี้นักเรียนเข้ามาเรียนกัน มันก็มีหลาย หลายหลายแผนกอะนะหลายคณะอะเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะออกไปตรงปั๊มน้ำมันปตทตรง เนี้ยไม่เกินห้าโลนะตรงเนี้ยขับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนชมกันนะว่าเป็นยังไงนะ โอเค ย้ายอย่างนี้ดีกว่า จากหน้ารถเลยนะ โอเคเรามาชมไปพร้อมๆกันนะครับ ผมก็จะขับไม่เร็วนะไปเรื่อยๆแล้วกัน เนี่ยบรรยากาศแบบโอ้โหแบบมันเป็นเรื่องแบบ เออ ผมสบายใจป่ะมาอย่างนี้แบบโอ้โห จริงๆแล้วไม่อยากกลับกรุงเทพเลยไม่อยากเข้าไปอีกเลย <laughs> โอ้ยดิผมอยากอยู่แบบเนี้ย จริงนะถ้าผมได้งานนะแบบที่แบบ ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในกรุงเทพได้เป็นแบบ เรา มีความสุขกับสิ่งแบบเนี้ยผมจะเลือกอยู่เลยว่ะให้ตายหาเลย วันหนึ่งแล้วก็มีแค่ค่าใช้จ่ายค่าค่ากินนั่นแหละ อย่างอื่นนะนอกเหนือจากนี้ไม่เอาหรอกเนี่ย โอ้โหดิ อยากเดินทางอีกแล้วอะ <laughs> โอ้ยได้บรรยากาศแบบนี้แบบ อากาศแบบสูดอากาศแบบเต็มเต็มปอดเลยวะ แล้วฝนเพิ่งตกอะผมว่านะแบบตกหนาตกเมื่อวานนะ เนี่ยแล้วแบบโอ้ดูเลยเพื่อนผมไม่รู้จะพูดยังไงนะบรรยายไม่ถูกอะ อุ้ยนกกระทุมด้วยเว้ย นี่ทุ่งข้างซ้ายมือเนี่ยเห็นเป็นท้องนาใช่ไหมเพื่อน เขาอาจจะ เอ่ออะไรอะ ขายไปแล้วนะขายเก็บเกี่ยวไปแล้วอะ อันนี้เรามาทางไหนวะ งง เลี้ยวขวาเปล่าวะ เออไม่แน่ใจแล้วก่อนนะนี่มันถึงทางแยกเดี๋ยวผมต้องดูว่าออกไปทางนี้ไปทางนี้รถเก๋งมา อืมเห็นทุ่งนาแล้วแบบ มัน เออเจอแล้วอันนี้ร้านขายข้าวนะอาหารตามสั่งบ้านเลขที่หนึ่งสามเก้าอยู่ขวามือนะ อาหารตามสั่งโอ้ยน่ากินว่ะ ร้านก็น่านั่งด้วยโอ้ย แบบผ่านเขาผ่านนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ว่ะ ไม่เช่านะอีก คือทางเข้าของมอ อ่าเมื่อกี้มัน drop ไปนิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่า อ่ากล้องมันอาจจะโดนความร้อนมากไปนะมันก็เลย drop มันไม่ทำงานนะอ้าวเริ่มต้นถ่ายใหม่ผมต้องขับไปแล้วมือหนึ่งถือไปนะอย่าว่ากันนะเออเดี๋ยวตั้งนี้ก็ได้นี่หว่า ตั้งไว้ตั้งไว้ อ่ะผมจะทำแบบนี้นะ โอเค อืมก็มีรถเข้าออกนะบ่อยๆนะ เออว่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยวสักทีนะผมว่านะ อืมแต่มันแบบบรรยากาศมันน่าอยู่อ่ะมองแล้วแบบเออเห็นไหม บรรยากาศมันแบบ อือหือ แล้วมันมืดมืดวะ เออว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆ ขอเช็คอะไรแป๊บนึง โอเค อ๋ออาจเป็นว่าฟิล์มแสงสะท้อนนะมันจะไม่ได้ดูมืดๆนะ ขับไปเรื่อยนะครับ วันนี้ผมไม่มีออเดอร์นะ คือต้องทำใจเลยถ้าออกมาเขตนอกกรุงเทพเนี่ยแบบปริมณฑลเนี่ย ได้มาสองงานเนี่ยก็คุ้มเลยนะก็ถือว่าคุ้มอ่ะ นะแต่จริงๆแล้วผมถ้าผมอยากได้งานนะ ผมก็ต้อง เข้าไปในชั้นในอะครับเพราะว่าถ้าจะมาหวังเราชั้นโอ้ยน่าอยู่อ่ะ เป็นคลองเป็นอะไรแบบมีเรือพาย อันนี้มันแถบเขตผมว่าอยู่ในเขต อำเภอนครชัยศรีนะเพื่อนๆ ผมเคยวิ่งไลน์แมนส่งอาหารนะแต่ว่า ยังไม่เคยวิ่งมาถึงโซนนี้นะ อาจจะห่างจากตรงปั๊มน้ำมันตรงที่ผมเคยมา ไม่ ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่าโอเคแต่วันนี้ได้มาถึงโซนนี้นะผมก็จัดว่าโอเค อย่างน้อยเราก็ได้รู้สึกว่าเป็นเกียรติประวัตินะกับตัวเองได้เดินทางถึงตรงนี้อ่ะ เออ อันนี้ถึงเมนถนนใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องขับออกไปแล้วก็กลับรถแล้วก็กลับรถทีเพื่อเข้าไปปั๊มปตทนะ แต่เราไปคุยกันต่อดีไหมอ่ะ เออเนาะ ราชภัฏสวนสุอ๋อเป็นราชภัฏสวนสุนันทานะครับเป็นมหาวิทยาลัย ราชภัฏสวนสุนันทาโอเคไปขับต่อ กลับรถ โอ้ยผมเคยขับผ่านมาแล้วนี่ว่า ตอนนั้นผมขับมอไซค์เนาะ กลับรถนะครับเพื่อนๆตรงไปไปบางใหญ่นะบางใหญ่คือนนทบุรีนะ นะคือคือจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมันก็มีรอยต่อนะเพื่อนๆ ที่สามารถติดกับออกไปทาง สุพรรณก็ได้นะ นครปฐมเนี่ย ไปนนทบุรีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค โอ้มันเป็นอะไรที่แบบ จริงนะถ้าผม มีรายได้แบบประจำเดือนที่แบบพออยู่ได้นะ ผมจะย้ายมาอยู่ที่นี่เลยว่ะไม่ตายห่าเออแบบ สวย โอ้น่าอยู่ว่ะทำไงดีวะ ของกินก็มีมีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ขาดแคลนนะ แถวนี้มีอะไรก็มีหมดนะไปกินอะไรก็ไม่แตกต่างอะไรกันในกรุงเทพหรอกเอาง่ายๆถ้ามีเซเว่นก็อดตายแล้วบอกให้ แล้วโซนเนี่ยไม่ต้องห่วงนะศาลายานะ ศาลายาหรือว่าแถบนครชัยศรีเนี่ย ผมจะปิดนะครับ ไม่เสียงมาเล็ดลอดด้วยนะ เนี่ย ปั๊มขวามือนะเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆชะลอก่อนนะ เนี่ยมันก็ยังเป็นสวนเป็นอะไรอยู่นะเพื่อนๆเนี่ยแถบเนี้ย โอเคครับผมก็เรากลับรถนะ โอ้สังเกตได้ว่า ทำไมลมมันปะทะหูวะบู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  เปิดกระจกหลังทิ้งไว้ โอเคครับ ก็แถวนี้ก็ใช้ความเร็ว พอสมควรเลยนะรถนะรถบรรทุกเยอะ นะเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวชมทุ่งเลยก็มีของกินเยอะไปหมดเลยว่ะแถวเนี้ยบอกให้เลย ทีนี้ว่าเวลาขับรถแถวเนี้ยมันก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษจริงเพราะว่าผมเคยขับมอเตอร์ไซค์แล้วผมรู้ว่า เส้นบริเวณเนี้ยเส้นถนนเส้นเนี้ยตรงถึงศาลายาถึงมอมหิดลตรงไปเนี่ย แมคโครเลยเนี่ยขับรถกันเร็วมากบอกเลยเร็วมากนะ อัดกันสุดๆเลยเพราะฉะนั้น เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ผีผ่าไม่ได้เลย ต้องต้องสะกดคำเดียวว่าต้องรอนะครับ โอ้โหเนี่ยรถดินรถอะไรเต็มไปหมด ดินเดินเต็มพื้นเลยเว้ย โอเคครับ ก็เหมือนกับเราขับมาถิ่นเราอะเนาะ ไม่มีงานเพื่อนเนี่ยเบิดไปไม่มีงานจบถ้ารู้เลยมาตรงนี้มันก็คือ ต้อง ต้องทำใจนะไม่มีงานนะครับตรงนี้ ของกินเห็นของกินแล้วแบบ เดี๋ยวผมจะแวะปั๊มปตทนะ ที่ผมเห็นอยู่นี่แหละนี่ปั๊มนี้นะ แล้วก็พักสักครู่นะอาจจะหาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยว ค่อยลุยงานต่อเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่วันนี้ มันมันมันต้องลุยอะครับไม่ลุยไม่ได้นะวันนี้ อ๋อตอนนี้ก็เป็นชุมชนเหมือนกันนะเป็นตลาดเป็นอะไรอย่างงี้นะ มาถ้ามาแบบปตทตามชานเมืองนะเพื่อนๆวางใจได้เรื่องที่ที่จอดนะ มีเยอะ นี่แล้วจะเลือกถูกปากที่ผมมีเยอะมากเลยว่ะแทบทุกที่เลย เซเว่นอ้าวเซเว่นแน่นอนอยู่แล้วอเมซอนนี่แน่นอนอยู่แล้วนะเพื่อนๆมีครบนะ เดี๋ยวนี้ปั๊ม นะ ปั๊มปตทเป็นอะไรที่แบบ ครบวงจรจริงๆบอกให้ โอเคนะจากนี้กันนะหาข้าวกินนะเพื่อนๆ โอ้มีผลไม้ใช้อิ่มเลยเว้ยถุงอะไรวะ โอ้เอาโอเคโอเค จอดก่อนนะ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ